เห็นแต่หน้าผู้บ่าว คิดเห็นแต่หน้าผู้บ่าวตั้งแต่ข้าวส่งตาปี กาย ยังจำได้บ่นา คำสัญญาสิบ่เปิดบ่นาย อยู่กองตาดคอนพระเพ็งปีกาย อยู่กองตาดคอนพระเพ็งปีกายสิหักจนตายและสองเฮาวิ่ง บอก นางอยู่บอนนี้ มือขอพรมานี้โคเจ้าปู จงมาเป็นพยานทั้งคู่ จงมาเป็นพยานทั้งคู่ให้ได้อยู่ร่วมกันจน ตาย นายอีลีใจคน จากน้องบ่โดนแล้วก็เงียบหาย จังแม่นละหัวใจผู้ชาย จังแม่นละหัวใจ ผู้ชาย จำสายน้ำของตูดคอน วอนเจ้าปูมานี่โปรดได้จงโปรดและเห็นใจลูกแดง ไปดลใจให้เขามาเว ไปดลใจให้เขามาเว ช่วยลูกแด่ลูกคิดทอดเขา เหงาอยู่ทุกเวลา หายน้ำตาตกโลกสีนัง ผิดหวังนั่งกอดหัวเขาหากพลาดแล้วเฮาอยู่ก้อนอาจพาพี่ เสียงน้ำตกดังเข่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 งตาดคอนพอเพลงอาควันอุ้มเป็นไง คนคอยต่ำต่อยน้อยใจ คนคอยต่ำต่อยน้อยใจน้ำตาน้องไหลยกคอนขาดพาพิงน้ำตาน้องไหลยกคอนขาดพาพิง ขอฝากผลงานเพลงชุดใหม่วอนปูมานิโคดเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์สาบานเสียงทองแน่ วอนเจ้าปูมานีโคดได้จงโปรดเห็นใจลูกแด ไปดลใจให้เขามา เว ไปดลใจให้เขามาเว ช่วยลูกแด่ละลูกคิดทอดเขา เหงาอยู่ทุกเวลา หายน้ำตาตกโลกสีเดา ผิดหวังนั่งกอดหัวเขา ผิดหวังนั่งกอดหัวเขาหากพลาดเราเฮาอยู่ค้อนอาจพาเพลง เสียงน้ำตกดังเข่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 ง ตาดคอนพาเพ่งควนกุมเป็นไง คนคอยทำต่อยน้อยใจ คนคอยทำต่อยน้อยใจน้ำตาน้องไหลยกคอยตาดพาเพ่งหักขาดดอเรายกคอยตาดพาเพ่ง อันนี้ละแม่เอ้ยแม่ โศกสะดาเตรียมหอเขา ลงไปไปเอ้ยเจ้าพอทั้งพ่อเอ้ย โศกสะดาฝ่าวยังจำตรงเขาดับกูได้ โอ้ยน้ำนี่อย่างแต่อายคุณพี่ก็คนทำ ละแม่เอ้ยแม่ พอเข้ามาหนูเต็มตรงเฝ้าลาทางไปหาอาย พอมันสายเราเดินยาย ลาทั่วเนื้อยาเด็กเก โอ้ยเดินโอ เดินเดินหัวสองพี่น้องโอ้ยมาแล้ว แม่นาพักเศร้า ในพักเศร้า โอ้ย ลันนา ป้ามื่อนี้มาส่งเขา คือมิดคือมีเถอะไปทางใดได้ยินว่าเขาเบิดเขามาเบิดสิได้ลงลา ไปทางไหนเบิด ไอ้าย เอิญนะแม่อีหลาเอิญซอยกันทำไม มากินข้าวกันเถอะมื่อนี้สุขสดา มีมกปลาซิ่วพร้อมแล้วกับข้าวสารมาให้มาเด้หูว่าบ่มีข้าวมาน่ะอยู่ทางไหนอ้าย
ไอ้ไอ้เต้า ไอ้ไปไสคือมิดคือมีแท้เนาะ
ละ ไปเบิ่งดูหัวหน้าป่าก่อนพุ่น ไปเอากระตามา
ละมาวันนี้หัดมายอดบอน เท้าบนเท้าคำไฟบุญมานี่แล้ว ทำหน้าเสร็จเด้อละดูกันแล้วละนอนตอนนี้เอง กับปวดเมียน้องตุนน้องคำแพงน้องต้องต้อง เพีย โอ้ยส่วนบ่น้องผู้นี้ผู้นี้ก็ดีแก้วอยู่บ่สอง นี่ละน้องส่วนว่าทั้งฝ่ายเจ้าฝ่ายเจ้ากำฝ่ายบุญฟ้านี่แล้ว ถึงเวลาสิโงคืนหลอกตาเมื่อน้องหาเจ้าออก ไล่เขาดอกน้ำแก้วแก้วผู้เป็นพ่อ เพื่อนอดสารอสอยเท้าตอนนี้ดอกใจไป ส่วนว่าบานี้นะตอนนี้นะสิได้ว่าน้องจากข้านี้แล้ว สิเข้าหาคำบิดละเบิ่งกดนาในวันนี้เอง ละเพื่อสิไปน้องเอาเขาน้ำใสใจ ผู้เป็นพ่อ พ่อสิละเจ้าสิเจ้าเราต่อไป นี่ละน้องส่วนว่าสุสลานาน้อยนาน้อยละอ่อนสนีหานี่แล้วเขาก็ว่าเด้อจากข้าเลือกว่าดีน้องเอาหายละพักหมดมาก็เพราะอะไร หาอาจ เบิ่งสากร ตอนนี้แสงแดดอ่อนเขาพักผ่อนก่อนแล้วเจ้า ในตอนนี้ เสียไว้เกิน เลี้ยว โอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเห็นหน้าน้ำเพิ่น พอตาแสงโลกกะหามนะ หามนา กะอดสาสู่ส้นมากกับน้องบุญมีเด็กหมอเตา จนมาหอดปัจจุบันนี้เขาสุกเหลืองเต็มหน้าเกี่ยวก็กำลังเสร็จสิ้นพี่น้อง แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ปั่นเขานำทำปลาให้เพิ่นให้อัดนำให้นำหน้าปีข้างหน้าขึ้นให้เพิ่นสักก่อนจังเพิ่นสิให้กลับบ้านกับเพื่อนเลี้ยวนี่ยังยังอยู่สามสี่ให้นี่ล่ะคือมอสิแล้วล่ะล่ะคิดว่าสิอีกเป็นมืออื่นหรือมือฮื้อนี่ล่ะก็สิได้กลับบ้านพี่น้อง สาธุไล่เขาหลายๆเพราะในเมื่อขายเนี่ยสิเฮ็ดบุญน้ำพอ พอตายจากแม่ไปยังบ่ทันเฮ็ดบุญพี่น้องแม่ก็เฒ่าแล้วป้ามื้อนี้ น้องบุญมีก็ไปอัดน้ำอัดข้างหน้าทั้งนั้นเพิ่นให้เพิ่น เออเกี่ยวเขาแล้วก็ต้องได้อัดข้างหน้าไว้ก่อนพี่น้องเพื่อเดือนหกฝนตกมามันสิบ่ได้แล่นหาอัดยากของพี่น้องเนาะ โอ้ยบุญมีก็ไปอัดหมอเตาก็ไปอัดหมอเตาก็หาปลาคอน สิตากหลายๆเมื่อให้แม่กินอยู่บ้าน ถ้าน้อยก็งมปลาบางทีปลาเค็งก็หลายๆเติบอยู่ปลาซิ่วตากไว้ พอในเมื่อตอนแม่ไปหอดเขามันเชียงเหียงในตำบักทั่วโอ้ยขัวปลาซิ่วใส่จนมันแซ่บเลย <laughs> เนาะ ผู้ใดเคยกินอยู่วะพี่น้อง
ลาเก็บมาคอยไปต้มให้เรากินน้ำมาเลย ไปกินข้าวสวยก็สิแซ่บมาก ไป
ไปเอ่ยไป จะมันอีพอเราสิเห็นฝ่าวไปแล้วเลยเนาะ
เจ้าเจ้าอดก้อนเจ้าก็ดีจะเฝ้าใจมอน เจ็บเอวโอ้ยเนาะ
ไอ้
โอ้ โอ้สบายดี
สบายดีอ้าย
วาสนาไปจากไหนสุดสดาคือกันเนาะสองเลยน้องมาน้องกันเป็นสองเลยตีมันนี้
สบายดีไอ้ กินข้าวสวยละไป
โอ้ยยังบ่ทันได้กินล่ะไปเก็บปลาซิววังกี้กับเก็บปลาเค็งเนี่ยเพราะเดี๋ยวเมื่อตอนแม่สนอก
พอดีนี่สุขสดากเก็บหอยมาฝากน้อง
สิได้เมื่อ ฮะ
เก็บหอยพร้อมมาฝากพร้อม
เอาหอย
เมียนต้มกินสวยพร้อมกันเนาะไอ้เนาะ
โอ้ยสุด สุดเป็นอย่างมือนี้จังมานะ พอไปใส่พอแล้วบอกนักบอกหนาว่าบอกให้สุดลงมาหาอ้ายทั้งนี้
อีพอ อีพอเรา เราเฮ็ดเวียกอยู่สุขสดาก็เลย
เออพออีกเดืออยู่เฮือนพอบ่หายที่
แม่ อุ้ยพอบ่หายดอกพอเราใจดีคือหยังนี่
บ่
เพิ่น เมื่อยบ่อาย
เออเมื่อยกับพ่อทนได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อายต้องการหลาย
ต้องการหยังอาย
ต้องการอย่างไรเขาเมื่อขายพ่อได้เฮ็ดบุญน้ำพอ
โอ้ย
พ่ออายตายตั้งแต่อายยังน้อยๆคนนี้
เราเป็นไตอีตนแท้
บ่ต้องเห็นหน้าพ่อแม่
ลา เอาจังสี่น้องไปต้มหอยถ่าด้วยล่ะเด้อไปต้มหอยถ่าเด้อ
อ่า
เอาเด้อเอื้อย
สิถามสุขถามสุขถามเด็บน้ำเราจักหน่อย ไอ้บุญมา
เป็นอย่างน้อ
อายกับพ่อทนได้อยู่บ่มาอยู่เฮือนมาอยู่ไทยอยู่หน้านี่แหม่
ทนเลยอยู่ เพื่อชีวิตกันเป็นอยู่ในลา อยู่นี่มันสิเป็นอย่างเนาะพ่อน้องก็ดีแต่ก็น้องเองก็ยังดีดีอยู่อ้ายเบิ่งแต่ละมือโอ้ยคือมาดีแท้อ้ายว่าอยู่
อันพอเล่าน่ะเวลาเราปากกาน่ะจะอายบ่ต้องไปถือซ่าเราเด้อ เราเป็นคนปาก
โอ้ยบ่เป็นอย่างดอกอ้ายบ่ว่าอย่างดอก
คนปากหายแต่ใจเราดีดีตัว
สันติ
แม่น
อ้ายรถยานอยู่แม่เกียมพร้อมอยู่ บ่เป็นเกียมยังเกียมทาแดงเท่านั้นแหละ
อันนี้ล่ะพี่เอ้ยพี่ หลับฟังว่าจะอายอีกอ่อย หวานเป็นเล่าเข้ามา ใส่ พี่เอ๋ย
มีอย่างเนาะสิมาบอกสู่อ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยโอ้เด้อใจน้องเต้นดินแล้วอย่ามาเข้า บ่เหงาบ่อยู่ไห้อยู่หน้าผู้เดียวก็ได้
เงาก็เงาไปจังซี่ล่ะจังสิเฮ็ดจังไดเนาะสิไปหาเพิ่นก็บ่บ่หานไปเด้เถียงข้างๆกันก็บ่หานเห็นอยู่ดอกผู้สาวเพิ่นย่างกายไปเที่ยวข้าง บ่กล้าไปนะเฮาถูกเนาะ
ลาพี่เอ๋ยพี่ ลาน้องให้ได้นางเศร้าอยากมา เอาดอกมาจาง ลาพ่อให้มีพลังเองสู้ต่อไปดอกเด้ออาย
ก็มีสุดนี่ล่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็พอได้มีเหลือมีแห้งอยู่คือกันหั่นละเท่านี้ก็ดีเนาะ
ถึงพยายามนกกินเขา โศกสะดาน้ำแดง น้ำทองอยากกินคู่พี่เอ๋ย คันว่าบทดีจังสันจะสี่ตอนสวยสูอยากมากินข้าวน้ำไอาย พอสิได้บ่
เป็นไปบ่ไรเลยสุดเลย เดี๋ยวพอมาพอผู้นี้เว้นในละอายตายดินทั้งเป็นละ
โอ้ยเอเดโนพ่ออยากเอิญว่าสู่แต่โอไปอยู่ไหน ละพี่เอ๋ยพี่ ละนางอยากหาเข้าไก่อบาลัยดอกเสยสิบ ย่านแต่ผิดประเพณี เพิ่นบริควรเว้า บ่คิดหยังในบ่อยู่ในป่าในดงก็ได้
จักแล้วอายก็ดีขึ้นไปจังสิล่ะแต่สิขึ้นจังไหนเนาะ
ให้ถามแน่
ถ้าสิขึ้นหาผู้สาวก็บ่มีเงินแต่งเพิ่นเด้
ให้โสถามสักบาทแน่
ถามโลดบ่เป็นหยังถามได้หลายก็ได้บ่เป็นหยังหรอก
เมียบ่แฟนสอน ลาเมียสอนอายพี่เดนน้อง
โอ้ยสิไปมีจังไดเนาะ คนบ่ทันหนุ่มสาวจะเถื่อ
ยังโสดดิ
คนสาวหนุ่มสาวยังบ่เป็นแหม บ่กล้าเว้า
ลาพี่เอ๋ยพี่ ลามีคนเล่นมักดีอยู่เงินหน่อยพี่เลยยัง
บ่มีละมีแต่น้องผู้เดียวบุญมีหั่นล่ะ
โสกสนานางอยากมาคันถามอ่าน สายคนดีผู้ใจซื่อโอเดโน โอ้ยอยากมาตัวขันหลอกต้มสุกสะดาหน่อยคิดน้ำว่าท่านมีแฟนอยู่เลยตี
เออบ่มีละ
เอาบ่ได้เมียสอนนี่บอกบ่อายดิบัดนี้
โอ้ยอยากไล่อยู่ดอกเมียก็ดีเนาะ แค่แต่จะเขียนได้ล่ะ
อยากมีบ่ได้เมียสอนสุขสะดาอ่อนคิดน้ำพี่เอ๋ย
สุด สุดเศร้านะ
อืม
สุดจะเว้าแบบนี้แหมมันเป็นไปบ่ได้เลยพอน้องหายเลย
คิดซื่อๆกับบ่ได้บ่
โอ้ยสำคิดอายก็ยังตกใจผมเมื่อท่านนี่แหมบ่หักกล้าเทียบใส่ละเนาะ
ลาพี่เอ๋ยสุขสะดาคือจะเอามาสอนนอนน้ำพอเป็น คู่
โอ้ยสิตัวไหลถอน
อี เอ๋ย
อย่าสิเคาะกระโปหยอกมาดินในทะเนาะ
โอ้ยคันบ่มียอดสู่สุขสะดาน้องบ่บ้ายัง ละคันอายเป็นนก เว้าไปดูแม่จีบผู้บ่าวนี่
โอ้ย เบาแต่แม่เบาหยังก็เบาแต่แม่
ละคันอายเป็นแฟนน้องสุขสะดาเอ้ยอาย พี่ โอ้ยสิพาเล่นหมากเลียอยู่ที่มุงดอกสู่คืน
เฮ้ยบ่กล้าหรอกสุดเอ้ยไอ้บ่กล้าหรอก จังไหนเนาะ
เราเอาบ่อายสุขสดา น้องอายสายพี่ดอกคนจน นางบ่สนน้ำยังบ่าวพี่สายบ่กลัวยาน ขอแต่สายมีใจให้ สุขสดาเอ้ยน้องบ่ว่าเด้พี่เอ้ย ลาพี่เอ้ยพี่ ย่านแต่มาตัวเป็นตอกมากาดำมาแล้วเหยียบใส่ตรง
ผู้ใดเนาะสิกล้าตัวสุดเนาะคนผู้ห่างตากมีคนผู้งามแบบนี้แหม ภาษาคนคือไอ้กำดำดำกำกำจังสิติสิกล้าตัวแหม
ละย่านแต่มีเมียโสดสายคนดีเอ้ยผู้รูปหล่อ เด้พี่เอ้ยอยากจะมีลูกมีเมียอยู่ทั้งเงื่อนน่ะล่ะ
ขั้นมาบทเสืออายก็ถามพอก็ได้พอไปจนหอดเฮือนแหม
เอาอีหลีตี
แม่นน่ะเนาะ
ว่าบ่อายเลยได้บัดนี้
บ่อายคือกันละนี่บอกแจ้งๆคือกันละ
ละพี่เอ๋ยพี่ละขันว่าอายหักน้องน้องหักน้องให้พ่อแม่มาขอ
โอ้ยบ่มีปัญญาหรอกหาเงินในใส่มาแต่งสุดนะเศร้าสาสุดบ่ต้องเว้าหรอกเว้าไปเรื่อยๆแม่บัดนี้เอาเอา
อืม อายก็จะเป็นทอมโตอเทวาเนาะ
บ่แม่นทอบตัวแล้วเว้ยไผสิกล้าไปสร้างเว้าบ่แม่นแนวนะอันนี้เบาหน้านะนี่นะเบาหน้านะ
ไอ้บุญมา ให้หักสุสดาอยู่บ่ล่ะ
คำบ่ฮัก ก็ฮักอยู่หั่นล่ะ แต่บ่มีเงินแต่ง
ลาพี่เอ๋ยพี่ ลาขันว่าอายหักน้องน้องหักน้องให้พ่อแม่มาขอ บ่ไม่ยังให้ยอขันบ่าวพี่สายมาขอน้อง บ่มีหยังกล่าวกันหามาขอพ่อก็ได้ตัวขนาดอีหลี
โอ้ยสิต้องหาเรื่องไรพอแล้วสิหับตี
พ่อเราเป็นคนปากกาสะเทือเราเป็นคนใจดีได้อาย
ค่าดองโมเมนต้องสามสิบล้านบ่เจ้า
โอ้ย
คนพองามแบบนี้ไหม
พ่อเจ้าสีอายบ่ได้ฮักสุขสดาบ่อายบ่ได้มีใจให้น้องจักนิดได้บ่
หักโย ละบาบัดนี้ฟังฟังก่อนสุดนางเอ๋ย โอ้โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ละมาวันนี้ฟังก็ได้หน้าดองน้องหน้าดองคิ้วกองกองผมตาดำนี่แล้ว หลักนางเอ้สร้างสิมาน้องจากขันดอกต่อสายน้องตอนนี้เอง ละคำไว้คำใสเป็นคนให้โอ้ยสัญจรจากบ้านป่ามาทำงานหลับจ้างอยู่หน้าน้องหลอกผู้ดี ลัดนาง ลูกเศรษฐีว่าที่น้องว่านี่สิลูกเกียรติน้องมาหานี่แล้ว ไอ้นี่เป็นสาวนาโลกคู่ควรบ่นอนอง ลัดนาง นักนักงานน้องเอาหายลูกเศรษฐีอยู่ในเมืองสิมาอ่อยขั้นต่อเพียคำเอ่ยอายบอก แล้วละน้องเว้เงินมันสิแต่งสาว ละเสาสาวสาวน้องอย่าเว้าอย่าเว้ามันเสียดาวน้องกายสีนี่แล้ว นางคือองสายคือสิคู่ควรบ่มีละเอง ละจากไอ้นอพิดาไทยโอ้ยเนื้อหัวผู้เป็น พองอ๋อ อ๋อ อ๋อ ละจากไอ้นอพิดาไทยเนื้อหัวผู้เป็นพอเพื่อนสิปีน้อลาน้องเวนังลาหลอกผูกน้ำละอีน้องมันผู้ถูกยากใครน้องยากใครเคลื่อนขาดอนาถานี่แล้ว ทางมาละของเอาก็เราน้องกะยาแล้ว ละทุกหลายน้องโอ้ยทั้งอาอีคำเอ้ยเจ้าอย่าปาดนั่งเอ้ยทุกกระดาษน้องกะรอบปอคือบ้านเราของเขา ละเพียเกื้อเหนือเกลือเฮือนใต้ปักสิ่งไข่อยู่บ้านเพื่อนคำเอ้ยเศร้าสาเจ้าอย่าเอาเวแนวนั้นบอกของทำละกาขึ้นเด้อหน้าดอยน้องหน้าดอยละอ่อนน้องคนนี้แล้ว คือมาหาเด้อพี่ได้พอน้ำเสนอน้อง ละสาในใจน้องของอาย อยากไปน้อง หลอกทั้งอ่อนอ่อนสาน เดีย โอ้สาในใจน้องของอายอยากขอน้องขันสอนก่อนพุ่นแล้ว ละดาง ละแต่ความจนน้อยอยากให้อ๋ออ๋อ โอ้ยของอาย เวลาบ่สม นานวลนวลอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ละนะ